กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าหลิวสมพรนะครับ ตัวหมายของเราก็เป็นสองกุกเต็มนะครับเสียงออกกลางนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับ กิ่งดูคอนนะครับผม ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับถ่ายนะครับ ก็คือ ไม่ได้พูดเกินทำคลิปนะครับ ไม่ได้กล่าวสวัสดีก่อนนะครับเนาะก็เลยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ กล่าวสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้เรา น่าจะทำแต้มได้อีกแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าหลิวสมพรนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นแท่นเป็นนกต่อเบอร์หนึ่งของทางซุ้มเราแล้วนะครับเพราะว่า เจ้าดากี้นั้น ได้ย้ายค่ายไปแล้วนะครับเนาะให้กับอาจารย์เถียนนะครับ คน แม่ย่อยสันทรายนะครับเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนะครับ ตอนนี้เจ้าดากี้ ไปแล้วนะครับเนาะเบอร์หนึ่งก็ ไล่จากเบอร์สองขึ้นมาก็เป็นหลิวสมพรนะครับ ขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งของซุ้มนะครับแล้วก็เบอร์สองก็เป็นเจ้าเสน่ห์ลิมปิงนะครับผม ในโอกาสต่อไปนะครับไปไปดูกันนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ว่า เฉลยของเรานะครับจะสวยประมาณไหนยังไงนะครับ ก็เอาบรรยากาศรอบๆนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ได้รับชมกันนะครับนี่ก็เป็นสวนลำไยนะครับ สวนลำไยนะครับ นี่กำลังติดลูกนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ตั้งกล้องไว้ดีนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับเฉลยนะครับติดอยู่ข้างบนนะครับมาถึงก็ไม่ขันไม่คูนะครับ ฟังแต่เสียงได้ยินแต่นกของอ่าเจ้า หลิวสมพรนะครับผมก็ หลังบ้านหลิวสมพรพิกัดเดิมนะครับหลิวสมพรคืนถิ่นนะครับเที่ยว เลาะเล่นไปนะครับตอนนี้ก็มาเจอสองกุกเต็มนะครับเสียงออกกลางขึ้นใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงอ่าไม่รู้ว่าครู อ่า ตอนเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าครูยังไงแต่ว่าตัวเนี้ยครูผมได้ยินละเป็นครูธรรมดาแหละนะครับ ในคลิป ที่ผมอัดคลิปเสียงไว้ ในเครื่องที่ตั้งกล้องนั้นก็ น่าจะ อ่าพอจะติดมาอยู่นะครับเรื่องของเสียงครูนะครับแต่เสียงโยนมีแน่นอนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเอาลงมาดูตัวดูลายครับผม นะครับพี่พี่เพื่อนครับ ตอนนี้ก็ ติด เรียบร้อยนะครับเนาะ เป็นขั้นตอนของการแกะนะครับออกมาดูลวดลายนะครับตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับผม ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็แกะออกมาดูลวดลายครับสักครู่เดียวครับ ครับแกะออกมาแล้วนะครับ ดูสร้อยนี่เม็ดขาวจะเยอะนะครับตัวนี้ สร้อยสีขาวเยอะแมงหมานก็มีนะครับอย่างเขาว่านะครับบิน บินออกมาเกาะอยู่หน้าจอ แมงหมานมาท่าน ก็ไม่รู้ว่ามันหมานยังไงนะครับเนาะเป็นตัวกินเลือดกินเนื้อนกหรือเปล่าหรือ ตัว ประทานโทษนะฮะเหมือนกับเห็บกับ ไรที่อยู่ในตัว สัตว์ทั่วๆไปนะครับเห็บอยู่ในตัวหมานะครับ ไรอยู่ในตัวไก่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับตัวหมานอะไรนะครับ มันเป็นความเชื่อผมคิดว่านะเป็นความเชื่อที่ผิดนะผมว่า มันเป็นตัวที่มาอาศัยเกาะกินนะครับเกาะกิน เกาะกินเลือดกินเนื้อในตัวสัตว์ต่างๆนะครับเนาะ ว่ามันแล้วแต่ความเชื่อเนาะของประเภทนี้นะครับไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่แต่ส่วนตัวผมผมว่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ก็ได้ยินเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินนะครับอาจารย์เขาเล่าลือกันมา ไม่ว่าจะภาคไหนนะครับเนาะผมอยู่บ้านเล่นทางบ้าน คนเฒ่าคนแก่เขาก็ พูดกันเหมือนกันนะครับเรื่องว่าแมงหมานนี่นะ ก็พูดกันปากต่อปากมานะครับ ดูลวดลายนะครับผม สนับปีกก็ถือว่าถี่ดีเข้มดีอยู่นะครับ ถี่เข้มดีนะครับ ที่เห็นก็เสี้ยนสอนะครับเนาะ จุดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ พอมีนะครับนี่ ตามที่สันนิษฐานน่าจะถูกตัวนะครับ สองกุกเต็มเสียงกลางนะครับ สองสองกุกเต็มเสียงกลาง นะครับเสียงกลางกลาง แต่ตอนแต่ที่เนี่ย บ่อเดียวกันเนี่ยมีสองกุก เสียงเล็กนะครับครูอ่างสามคำอยู่ ผมมาตามละสองรอบสามรอบละไม่ได้นะครับเสียงเล็กๆนะครับ ก็มันไม่ได้ตัวนะครับเนาะเอาคลิปเสียงให้ฟังมันฟังไปก็เท่านั้นนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ <laughs> มีสับอ่างด้วยนะครับมีสับอ่าง บางๆสับอ่างบางๆคารมป่านะครับเนาะแต่เสียดายไม่ได้ตัวนะครับมาถึงมาดูเอ้ยนี่พะเนียด <laughs> ทีนี้ก็ลงดินบ้างตีตะไลขึ้นฟ้าบ้างนะครับ ลีลาของเขา ก็ไม่โดดนะครับ นี่ครับนี่บัวแต้มเล็กน้อยเสี้ยนสอบัวแต้มนะครับ นะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเด้อ ต้องขออภัยด้วยนะครับ จับตะเกียบนะฮะ ตัวไม่ใหญ่นะครับจับตะเกียบแข็งนะครับไม่ชิดแล้วก็ไม่ห่างนะครับ ไม่ชิดไม่ห่างตะเกียบแข็งที่นิ้วนะครับ ไม่ชิดไม่ห่าง จุดขาวหมกซับ ละหูอมจันทร์มีหรือไม่นะครับ ดูกัน เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวกันเด้อ ไม่น่าใช่ ขนน่าจะโดนตาข่ายนะครับ ขนน่าจะโดนตาข่ายแล้วปลิ้นนะครับ <coughs> ปลิ้นขึ้น สร้อยเม็ดขาวจะเยอะนะครับตัวนี้ เม็ดขาวเยอะมีเสี้ยนสอ นะครับทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่พิกงพิการนะครับ <coughs> ตัวถือว่าอยู่ในขนาดกลางนะครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กเกินนะครับ อยู่ในขนาดกลางนะครับเนาะ นับหางดูนะครับ เผื่อจะมีสิบสี่ สิบห้าอย่างเขาบ้างนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอย่างเขาบ้างนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับปกติมาตรฐานทั่วไปนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบนะครับ แต่หากว่าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่พลาดนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะทยอยอัพให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับผม จะได้เป็นเพื่อนกันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับด้านล่างนะครับที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ